สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดโพสต์ล่าสุดเบลล่าหลังเวียร์ยอมรับแล้ว สาวผมสั้นคือหวานใจคนใหม่ จากกรณีที่ได้มีภาพหลุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้นกลางสนามบิน ซึ่งงานนี้ยังมีข่าวลือออกมาด้วยว่า สาวผมสั้นคนดังกล่าวเป็นคนเดียวกับที่หนุ่มเวียร์พาไปดูที่หลังจากที่เลิกกับอดีตแฟนเบลล่าราณีอีกด้วย ล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกว่าตนกำลังคุยกับสาวหมวยเป็นไปตามภาพที่ถูกแอบถ่าย ตกใจมากที่มีภาพออกมาเพราะไม่รู้ตัวว่าถูกถ่าย ฝากบอกใครจะขอถ่ายมาขอถ่ายได้เลยไม่ต้องแอบ เพราะไม่มีอะไรปิดบังใช้ชีวิตปกติมีความสุขดี แต่อยากขอความเป็นส่วนตัวอีกอย่างสาวในภาพไม่ใช่บุคคลสาธารณะด้วย ล่าสุดหลังจากเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเบลล่าราณีอดีตคนรู้ใจของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก่อนยุติความสัมพันธ์เพราะว่าสาวเบลล่าได้โพสต์ล่าสุดเป็นภาพขณะถ่ายแบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานสวยสง่ามีออร่าสมกับเป็นนางเอกซุปตาเบอร์ต้นจริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ